หลักการและขั้นตอนของการจัดทำโครงสร้างเงินเดือนอย่างง่ายครับ เราลองมาดูกันนะฮะว่า หลักการในการจัดทำโครงสร้างเงินเดือนอย่างง่าย ขออนุญาตใช้คำที่ไม่ค่อยสุภาพนิดนะครับ หลักการที่ผมเรียกก็คือ หลักการกับหลักกูเหมือนหรือต่างกันอย่างไร นะฮะ จริงๆการทำเรื่องโครงสร้างเงินเดือนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิชาการก็ได้ นะผมว่าเจ้าของกิจการก็ทำได้ เพียงแต่ หนึ่งไม่รู้ว่าถูกหรือผิดก็เลยไม่ค่อยแน่ใจ อันที่สองก็คือพอทำแล้วจะรู้ได้ไงว่า มันถูกต้อง ไม่มีคำถามในเชิงหลักการหรือวิชาการมาตรวจสอบนะครับ ผมอยากแนะนำถ้าดูตามสไลด์ที่ผมเขียนไว้นะครับ ซ้ายมือคือ หลักกูมาจากไหน ลองดูนะฮะ จริงๆคือหลักกูมาจากอะไรครับ มีโจทย์ที่ต้องคิดต้องทำ เจ้าของกิจการมักจะเจอปัญหาจ้างคนไม่ได้เอาไงดีคนตำแหน่งนี้ลาออกบ่อยเอาไงดีนะฮะนี่แสดงว่าหลักกูเกิดจากอะไรฮะปัญหา แก้ปัญหางั้นต้องจ่ายเงินเดือนเพิ่มงั้นต้องทำอย่างนี้เพิ่มอันเนี้ยเราเรียกว่า หลักกูเกิดจากประสบการณ์ในการแก้ปัญหา ซึ่งไม่รู้หรอกว่ามันหลักการบริหารค่าจ้างคืออะไรนะครับ เกิดจากความเชื่อส่วนบุคคลประสบการณ์เดิมครับ โอ้ยถ้าจ้างแบบนี้ออกหมด ถ้าทำแบบนี้อยู่ไม่ได้ถ้าทำแบบนี้อยู่ได้นะครับ เกิดจากการลองผิดลองถูกนะฮะมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อลองผิดลองถูกผิดน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะเป็นลองถูกอย่างเดียวลองถูกนั้นนานๆไปเราเรียกว่าเป็นหลักกูครับ โดยที่ไม่รู้ว่าหลักการคืออะไรแต่อย่างนี้แหละมันใช่นะฮะสังเกตดูคนทำธุรกิจมาบางทีก็อ่านตลาดออกอ่านลูกค้าออกโดยไม่ต้องไปเรียน อะไรนะวิชาการบริหารธุรกิจมาจากไหนนะฮะเกิดจากหลักการประสบการณ์ลองผิดลองถูกจนเหลือแต่ถูกนะครับ ทำไปนานๆจนไม่ผิดพลาด นั่นคือหลักการครับ หลักการนะแต่เป็นหลักการของกู อาจจะใช้กับองค์กรอื่นไม่ได้แต่ใช้กับองค์กรเราได้จริงๆมันคือหลักการแล้วนะครับ งั้นเรามาดูฟากที่เป็นหลักการนะฮะ หลักการจริงๆมาจากไหนครับ มันมาตรงกันข้ามกับหลักกูครับแต่สุดท้ายมันมาจบด้วยกันครับ ก็คือเกิดจากการตั้งสมมุติฐาน ว่าเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่หรือไม่ใช่ ไปศึกษาทฤษฎีวิชาการออกแบบทดลองไปทำการวิจัยนะไปลองใช้จริงหลังจากนั้นก็มีการปรับแต่งให้แม่นยำน่าเชื่อถือใช้ได้กับทุกองค์กร นะแล้วก็กำหนดมาเป็นหลักทางวิชาการ เพื่อให้ใช้ได้กับสากลนะครับ แต่สุดท้ายเชื่อไหมหลักการที่เอาไปใช้กับทุกองค์กร วันหนึ่งเมื่อเอามาใช้กับองค์กรซึ่งแตกต่างกันต้องมีการปรับอยู่ดีครับ สุดท้ายหลักการเนี่ยที่เป็นหลักการสากล เวลาเอาไปใช้จริงมันจะกลับมาเป็น หลักสากลที่เป็นคล้ายๆหลักกูเหมือนเดิมครับ ก็คือมาปรับแต่งให้เหมาะสมกับแต่ละองค์กร แสดงว่าไม่ว่าหลักการหรือหลักกู สุดท้ายคือจบที่ เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับองค์กรนั้น นะ เพราะฉะนั้นคือ อยากให้กำลังใจกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเถ้าแก่อะไรมาก่อนนะครับ ไม่ผิดครับเพราะถ้าผิดเนี่ย อาจจะเจ๊งมานานแล้วแสดงว่าที่ทำมาเนี่ยมีส่วนถูกเยอะครับ แต่ตอนนี้เราทำให้มันถูกมากขึ้นแล้วก็ใช้ได้นานขึ้นเราก็อาจจะเอาหลักการเข้ามาเพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกที ลองมาดูนะฮะขั้นตอนของการจัดทำโครงสร้างเงินเดือนอย่างง่ายผมแบ่งเป็น3ขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนที่1เราเรียกว่ากำหนดขึ้นเอง วงเล็บเป็นภาษาชาวบ้านคือหลักกูตามที่อธิบายเมื่อกี้ หลักกูคืออะไรกำหนดค่าจ้างโดยใช้ความเชื่อประสบการณ์ความรู้สึกสถานการณ์เอาเป็นว่าเอาที่สบายใจครับ อันดับแรกคืออยากกำหนดโครงสร้างเงินเดือนตามที่ตัวเองสบายใจกำหนดเลยครับ ขั้นตอนที่2เราเรียกว่าปรับแต่งโครงสร้างเงินเดือน อันนี้ผมวงเล็บไปว่าใช้หลักการมาขัดถูหลักกู ก็คือ เอาคำถามเนี่ยมาตรวจสอบหลักกูที่เรากำหนดในขั้นตอนแรก ถ้าตอบได้หมดแสดงว่าถูกต้องถ้าตอบไม่ได้ทั้งหมดแสดงว่าหลักกูบางอย่าง ไม่ถูกต้องตามหลักการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสามารถตอบคำถามได้ว่าตกลงมีความสามารถจ่ายได้ไหมที่กำหนดแบบเมื่อกี้ มันเป็นธรรมไหมแข่งขันได้ไหมจูงใจไหมนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การกำหนดหรือปรับแต่งโครงสร้างเงินเดือนให้เหมาะสมกับองค์กรของเราครับ นะอันนี้ผมวงเล็บไปว่าเป็นหลักการของกูครับแสดงว่า เป็นหลักการบริหารค่าจ้างที่ถูกต้องแล้วเหมาะสมกับองค์กรของเรานะครับ อันนี้แหละก็คือขั้นตอนคร่าวๆซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวตอนทำจริงทุกท่านคงทำแบบง่ายๆไม่มีศัพท์ทางวิชาการอะไรเลยตอบคำถามได้จบนะครับ อันนี้แหละฮะเป็น หลักการและขั้นตอนในการจัดทำโครงสร้างเงินเดือนอย่างง่ายแล้วเดี๋ยวบทเรียนต่อไปเราจะได้เรียนกันว่าการกำหนดโครงสร้างเงินเดือนโดยใช้หลักกูทำยังไงติดตามบทเรียนต่อไปนะครับ